เทคโนโลยี three D Printing ของ AppliCAD มีกี่ประเภทนะครับ ในปัจจุบัน AppliCAD ได้รับการแต่งตั้งเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับในประเทศไทยสำหรับเทคโนโลยี สอง แบรนด์นะครับจากสหรัฐอเมริกาคือ Stratasys ซึ่งเป็นผู้ผลิตเทคโนโลยี เอฟ ดี เอ็ม นะครับหรือว่าตัวที่เป็นการฉีดเส้นพลาสติกนะครับอีกเทคโนโลยีหนึ่งก็คือเทคโนโลยี PolyJet ซึ่งทำการฉีดชิ้นงานเป็นเรซินนะครับแล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งก็คือ Desktop Metal ซึ่งทำการสร้างชิ้นงานออกมาเป็นโลหะชนิดต่างๆนะครับโดยเราจะมาทำความรู้จักกับเทคโนโลยีทั้ง สาม ชนิดนี้กันนะครับเริ่มที่เทคโนโลยีที่ หนึ่ง คือ เอฟ ดี เอ็ม เทคโนโลยี ซึ่งย่อมาจาก Fused Deposition Modeling นะครับเทคโนโลยีตัวนี้ได้รับความนิยมแพร่หลายมากในปัจจุบันนะครับเพราะว่าเป็นเทคโนโลยีที่ง่ายสะดวกและมีต้นทุนในการทำงานค่อนข้างต่ำนะครับมี Material ที่เป็นชนิดของเทอร์โมพลาสติกให้เลือกค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็สะดวกกว่านะครับการใช้งานก็เหมาะสำหรับการขึ้นรูปชิ้นงานเพื่อนำไปใช้งานจริงนำไปใช้ในการทดสอบนะครับไม่ว่าจะเป็น Concept Modeling หรือ Functional Testing นะครับเทคโนโลยีที่ สอง ก็คือเทคโนโลยี PolyJet ก็เป็นของแบรนด์ Stratasys เช่นกันนะครับโดยเทคโนโลยีตัวนี้เหมาะสำหรับการสร้างชิ้นงานที่เป็นต้นแบบเน้นความเสมือนจริงนะครับมีทั้งในส่วนที่เป็น Material ใส Material ยางนะครับแล้วก็จุดเด่นที่สำคัญแล้วก็เป็นผู้นำในตลาด three D Printing ในปัจจุบันก็คือ Full Color Printing นะครับด้วยเครื่องรุ่นใหม่ เจ เจ็ดห้าศูนย์ นะครับเพื่อให้เราได้ชิ้นงานต้นแบบที่เสมือนจริงมากที่สุดนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือแบรนด์ Desktop Metal นะครับซึ่งเป็น Metal Printing น้องใหม่จากประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่ง AppliCAD ก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยเช่นกัน โดยจุดเด่นของเทคโนโลยีตัวนี้คือช่วยให้เราสามารถสร้างชิ้นงาน Metal Printing ได้อย่างสะดวกรวดเร็วนะครับด้วยการทำงานในสไตล์ Office Friendly ตัวเครื่องมีขนาดเล็กกระทัดรัด และมีขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยาก และที่สำคัญคือปลอดภัยนะครับไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งาน ซึ่งสามารถทำให้เราได้ชิ้นงาน Metal Part นะครับที่เสมือนกับที่เราออกแบบ และมีจุดเด่นมากกว่าการผลิตด้วยเทคโนโลยีแบบ ซี เอ็น ซี คือสามารถสร้างชิ้นงานที่มีรูปทรงซับซ้อน มีซอกหลืบ และมี undercut มาก ๆ ได้นะครับ